ครั้งแรกวันแรกที่พ่อมาบอกอาจารย์ว่าพ่อเนี่ยมีเชื้อ HIV อยู่ในร่างกายอาจารย์ตกใจมากค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพ่ออาจารย์ก็เสียชีวิตตอนอายุ 44 ปีดังนั้นอาจารย์รู้สึกโกรธ HIV มากค่ะในตอนนั้นแล้วเราบอกตัวเองว่าเราจะทำให้ HIV หายไปจากโลกนี้ให้ได้ HIV มันไม่ใช่แค่เชื้อโรคค่ะ แต่มันมีมิติทางมนุษย์และสังคมอย่างเข้มข้นมาก
แม้ปัจจุบันจะมีสื่อที่สร้างความเข้าใจต่อเรื่อง HIV อย่างแพร่หลาย รวมถึงวิวัฒนาการทางแพทย์ที่ก้าวหน้า แต่ความเข้าใจผิด อคติของคนในสังคมยังคงเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้ผู้ติดเชื้อได้รับการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสม จนนำมาสู่การสร้างตราบาป ซึ่งเป็นตัวอย่างของความเจ็บป่วยทางสังคม ทั้งที่เกิดจากตัวผู้ติดเชื้อเอง และสังคมเป็นผู้สร้างขึ้น ในปี 2564 ประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อ HIV ราว 520,000 คน หน่วยงานสาธารณสุข รวมถึงหลายภาคส่วน ก็ต่างผลักดันให้เกิดการตระหนักถึงความจำเป็นในการจัดการปัญหาอย่างต่อเนื่อง โดยประเทศไทยมีเป้าหมายในการยุติปัญหาเอดส์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อ HIV ภายในปี 2573 ซึ่งคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเรา ก็มีนักวิจัยที่มุ่งมั่นขับเคลื่อนในการร่วมแก้ปัญหา HIV ด้วยเช่นกัน
เหตุผลสำคัญที่อาจารย์มาทำวิจัยเกี่ยวกับ HIV กับ AIDS เนื่องจากว่าตอนเด็กๆอาจารย์เป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงจาก HIV ค่ะเพราะว่าพ่อของอาจารย์เนี่ยเป็นคนกลุ่มแรกๆในประเทศไทยที่อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV อาจารย์จำได้ว่าตอนครั้งแรกวันแรกที่พ่อมาบอกอาจารย์ว่าพ่อเนี่ยมีเชื้อ HIV อยู่ในร่างกายอาจารย์ตกใจมากค่ะเพราะว่าเราได้รับสารจากสื่อจากทุกๆหนทางว่าการเป็น HIV เนี่ยต้องตายแน่ๆนะคะแล้วก็ติดกันง่ายมากดังนั้นนะคะในช่วงที่อาจารย์เป็นเด็กเนี่ยเราจะ มีประสบการณ์ในการที่ถูกตีตราและเลือกปฏิบัติจากสังคมรอบข้างเยอะมากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพ่ออาจารย์ก็เสียชีวิตตอนอายุ 44 ปีซึ่งเป็นช่วงอายุที่น้อยมากนะคะเป็นช่วงอายุที่อาจารย์เป็นตอนนี้ซึ่งเราจะต้องจินตนาการว่าคนที่อายุ 44 เนี่ยทำอะไรให้กับประเทศนี้ได้เยอะมาก ดังนั้นอาจารย์รู้สึกโกรธ HIV มากค่ะในตอนนั้นเราไม่รู้ HIV หน้าตาเป็นอย่างไรแต่เราโกรธมันมากแล้วเราบอกตัวเองว่าเราจะทำให้ HIV หายไปจากโลกนี้ให้ได้พอหลังจากนั้นอาจารย์เข้าเรียนที่คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยป้าของอาจารย์เนี่ยทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง HIV อาจารย์ก็เลยไปเป็นผู้ช่วยวิจัยค่ะ แล้วก็ทำเรื่อง HIV นะคะเป็นผู้ช่วยวิจัยอยู่ 10 ปีนะคะ ในระหว่างนั้นอาจารย์ก็เรียนปริญญาตรีปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกไปด้วย งานสำคัญสำคัญที่เราทำก็คือการพัฒนาโปรแกรมการให้ความรู้เกี่ยวกับ HIV ให้กับวัยรุ่นและเยาวชนในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วงานที่ 2 ก็คือการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองให้กับผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ HIV ที่เป็นวัยรุ่นในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเราก็ภาคภูมิใจมากนะคะว่าผู้ร่วมวิจัยของเราผ่านมา 20 ปีแล้ว หลายคนยังมีชีวิตที่มีความสุข หลังจากนั้นนะคะอาจารย์ได้มาเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ อาจารย์ก็จับงานวิจัยเกี่ยวกับHIV มาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตภาคตะวันออกของประเทศไทยค่ะ แล้วงานที่อาจารย์ภูมิใจที่สุดก็คือตอนนี้มีกระบวนการมีเครื่องมือนะคะในการตรวจ HIV แบบใหม่นะคะเราไม่ต้องตรวจผ่านเลือดอีกต่อไปแล้วค่ะ เราตรวจผ่านของเหลวในช่องปากค่ะ ซึ่งการตรวจเหมือนกับการตรวจโควิดทุกประการค่ะ เรารอแค่ 20 นาทีเราสามารถรู้ได้ว่าเราเนี่ย reactive นะคะกับเชื้อ HIV หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้นะคะงานวิจัยชิ้นนี้อาจารย์ได้ไปทำกับผู้มีความหลากหลายทางเพศจำนวน 2,500 คนในประเทศไทย แล้วเราทำการศึกษาว่าเมื่อชุดตรวจชุดนี้สามารถที่จะมาใช้ในประเทศไทยเนี่ยเราจะทำแพคเกจจิ้งอย่างไร เราจะสื่อสารอย่างไร เราจะมีการ distribution หรือมีการแจกจ่ายอย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพเพื่อให้เข้าถึงคนจำนวนมากที่สุดได้อย่างไร ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้นะคะอาจารย์ภาคภูมิใจว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการผลักดันกระทรวงสาธารณสุขให้ยอมรับชุดตรวจชุดนี้นะคะอย่างเป็นทางการแล้วประกาศในราชกิจจานุเบกษาอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันหนึ่งชุดตรวจแบบนี้สามารถที่จะใช้ได้ในประเทศไทย มันจะช่วยชีวิตคนได้เยอะมากๆ แล้วอาจารย์อยากจะบอกนะคะ HIV มันไม่ใช่แค่เชื้อโรคค่ะ แต่มันมีมิติทางมนุษย์และสังคมอย่างเข้มข้นมาก ถ้าหากว่ามันมีนวัตกรรมขึ้นมา ซึ่งตอนนี้มีนวัตกรรมเกี่ยวกับ HIV เยอะมาก เช่น ความรู้เกี่ยวกับ U เท่ากับ U undetectable เท่ากับ untransmittable ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทานยาต้านไวรัส ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง PrEP กับเรื่อง PEP สิ่งเหล่านี้นักวิชาการทางด้านมนุษย์สังคมมีบทบาทสำคัญมากนะคะ ในการที่จะสื่อสาร message เหล่านี้ อาจารย์อยากจะบอกว่าผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจสูงสุดของอาจารย์ตลอด 25 ปีที่ผ่านมาในการทำงานเกี่ยวกับ HIV ก็คือคุณพ่อนะคะ พ่อยังอยู่ที่ไหน บนสวงสวรรค์ แล้วก็มองลงมายังลูก อวยพรลูก ปกป้องคุ้มครองลูก แล้วก็อยู่ข้างๆลูกในการทำงานด้าน HIV ตลอดมา แล้วอาจารย์อยากจะบอกพ่อว่า งานทุกอย่างที่อาจารย์ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วงานที่กำลังจะทำในอนาคต จะเป็นงานที่ทำให้พ่อภูมิใจในลูกคนนี้ค่ะ
งานวิจัยนอกจากทำหน้าที่ขับเคลื่อนจากความรู้ทางวิชาการสู่การนำไปใช้ทั้งในระดับนโยบายและระดับปฏิบัติแล้ว งานวิจัยยังมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนความเข้าใจของคนในสังคม อันจะนำไปสู่การลดการตีตราและเลือกปฏิบัติต่อผู้ติดเชื้อ และส่งเสริมแนวทางการป้องกันการรักษาที่ถูกต้อง เอดส์จะยุติได้ด้วยความร่วมมือของพวกเราทุกคน